มารีเลิกกับกันนภัทรค่ะ กันมารีเจ็บแต่จบรักห่างเพราะต่างวัฒนธรรม ข่าวรักในวงการบันเทิงที่มีผู้คนติดตามอย่างมากๆในรอบที่ผ่านมา เห็นที่จะไม่มีข่าวไหนเกินกรณีรักร้าว ระหว่างกันนภัทรอินใจเอื้อ กับมารีเบรินเนอร์เอาจริงๆนะคะ ความรักของคู่นี้เขาถูกจับตามองกันตั้งแต่ครั้งแรกที่ประกาศคบหาดูใจกันเลย เนื่องจากว่ามีการก่อตำนานรักนอกจอจากละครที่เล่นด้วยกัน อย่างเรื่องลูกกรุงทางช่องวันค่ะท่ามกลางการไม่ปลื้มของบรรดาแฟนคลับของฝ่ายชาย ที่ดูแล้วไม่ค่อยเห็นชอบกับการคบหากันของทางคู่ มีการคอมเมนต์ข้อความที่แบบว่าเสียดสีกระทบไปถึงฝ่ายหญิงอย่างมากค่ะ แต่ตอนที่ความรักคับอกหนุ่มกันเขาก็เลือกที่จะยอมเฉือนเนื้อลายเพื่อรักษาเนื้อดี ได้บล็อกเฟซบุ๊กแฟนคลับส่วนหนึ่งที่แสดงความแอนตี้ ต่อสาวมารีเบรินเนอร์ด้วยถ้อยคำที่ไม่เหมาะสม ผ่านเวลาไปไม่ถึงปีจากที่ควงคู่หวานออกสื่อกันอยู่เรื่อยๆ ก็กลับนี่กลิ่นทำแม่งแหละค่ะเพราะว่ามีคนเข้าไปตาดี จับตามองเห็นเลยค่ะว่าสาวมารีเธอกด unfollow Instagram ของฝ่ายชาย หลังจากนั้นก็ได้มีการสืบเสาะเรื่องราว และเป็นที่ยอมรับค่ะหนุ่มกันได้ออกมาชี้แจงว่ามีปัญหากับทางด้านแฟนหนุ่มจริง แล้วเมื่อลองออกมาแบบนี้ก็มีหลายคนวิพากษ์วิจารณ์ถึงกรณีที่เกิดขึ้นบ้างว่า เป็นเพราะว่าทางครอบครัวของหนุ่มกันเขาไม่ค่อยปลื้มบ้าง หรือจะเป็นเรื่องอื่นๆที่หนุ่มกันมีมือที่3บ้าง แต่ท้ายสุดแล้วทั้งคู่ก็จับมือกันฝ่าฟัน อุปสรรคและดราม่าต่างๆมาได้ กลับมาจับมือกันและรักกันเหมือนเดิมแล้วล่ะค่ะ แต่ล่าสุดหลังจากที่คืนดีกันไปแล้ว ดูเหมือนว่าเพจดังจอมเผือกจอมแฉ จะออกมาเม้าท์มอยให้ได้เผือกกันต่อแล้วล่ะค่ะ ได้ออกมาเคลื่อนไหวเป็นการโพสต์สะกิดต่อมเผือกอีกครั้ง โดยมีข้อความบอกว่า ลบรูปซ้อนรูปกันอีกแล้วนะ รอบนี้จะไม่ยุ่งนะจ๊ะ กลัวหอนบู งานนี้บรรดาแฟนคลับชาวเน็ตทั้งหลายมุ่งหน้ากันไปเลยค่ะ คู่ของหนุ่มกันและมาลี และเมื่อเข้าไปส่องทาง IG ของทางคู่ ซึ่งก็พบว่าจริงๆด้วยค่ะ ไม่มีภาพคู่ของทางคู่ เหลืออยู่เลยจริงๆ ก็ไม่รู้ว่ารอบนี้จะเป็นการลบหรือการซ่อนไว้ แต่ที่แน่ๆ ชักจะมีกลิ่นไม่ดีให้ได้ตามเผือกกันอีกแล้วล่ะค่ะ